ศิริโชคสพมนะครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สพมนะครับ
เรามีใครเป็นคู่เป้าซ้อมมาอย่างนี้นั่น
มีกำชัยแล้วก็มีเพื่อนๆในค่าย
พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ ยี่สิบย่างยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าห้าเจ็ดห้าหกห้าสิบเจ็ดครับ
เรา เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยแข้งเข่าอะไรก็ได้
อืมแล้ววันนี้เรามาเจอเพชรตาปีเคยต่อยกันไหม
ครับ ต่อยกันไฟล่าสุดครับ
อ๋อล่าสุดเลยก็ต่อยกันไปที่
สมุยครับ
ไปต่อยที่สมุยมาผลวันนั้นเป็นไง
ผมพลิกชนะมา
พลิกชนะคะแนนเข้ามาวันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดวันนี้มาต่อยที่เวทร้อยสิบเก้าเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินครับ
อืมเกินประมาณ
ประมาณปอนด์กับสองปอนด์ได้ครับ
ก็ไม่มีปัญหาก็เหมือนเหมือนมาวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายสักหน่อยหนึ่ง
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
แล้ววันนั้นเราชนะเขาลูกไหนมา
มีหมัดต่อยท้องครับแล้วก็ แทงตามอะไรมา
อืม อืมแล้ววันนี้ให้เขามาแก้มือที่ช่องเจ็ดเลย
ครับ
อืมคิดว่าวันนี้ย้ำเขาได้ไหม
ได้ครับ
ไม่น่ามีปัญหาคิดว่าเก็บชัยชนะกลับคืนได้เหมือนเดิม
ครับ ครับ
ไฟท์เราคุมมากี่กิโลครับ
สองสามโลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ประมาณ
หกสิบได้
เราเราคนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากพี่น้องชาวขอนแก่นช่วยเชียร์ช่วยกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับขอบคุณครับ
วันนี้ ขอชนะกลับไปค่ายด้วยเอาวันนี้ขอให้เราโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ